ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 โรงเรียนบ้านท่าลาดขาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 การดำเนินการตามนโยบายด้านการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ นโยบาย เรียนดีมีคุณธรรม เพื่อน้อมนำคุณภาพผู้เรียน ให้ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน สอดคล้องนโยบายและจุดเน้นสพฐ ประจำปีงบประมาณ พศ 2569 ถึง 2570
ประเด็นที่ 1 ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ
สร้างความรู้ความเข้าใจในการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในสถานศึกษา โดยบูรณาการเข้ากับการเรียนการสอน สนับสนุนกิจกรรมที่น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และมีความรักชาติศาสน์กษัตริย์
ประเด็นที่ 2 ส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรมและประชาธิปไตย
ประเด็นที่ 3 ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้หลากหลายด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ปรับหลักสูตรสถานศึกษา ระดับประถมวัยและประถมศึกษา การจัดการเรียนรู้เชิงรุก การจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์พื้นฐาน และพัฒนาต่อยอดความรู้อย่างต่อเนื่อง
ประเด็นที่ 4 ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สร้างผู้นำด้วยกระบวนการลูกเสือเนตรนารี การทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม การมีจิตอาสา ส่งเสริมกิจกรรมสภานักเรียนให้เกิดวิถีประชาธิปไตยในโรงเรียน เป็นพลเมืองดี และแสดงออกอย่างสร้างสรรค์
ประเด็นที่ 5 พัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ส่งเสริม สนับสนุน ให้ได้รับสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการ เพื่อให้สามารถจัดการศึกษาเรียนรวมได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ประเด็นที่ 6 ส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนรายบุคคลสู่ความเป็นเลิศ สร้างศักยภาพผู้เรียนตามพหุปัญญา ส่งเสริมการพัฒนาทักษะแห่งอนาคตอย่างเต็มศักยภาพ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศสู่ความเป็นสากล
ประเด็นที่ 7 ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ ทั้งในด้านคณิตศาสตร์ ทัศนศิลป์ ดนตรี และกีฬา ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน ปรับโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพของสถานศึกษา เพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย อบอุ่น มีความสุข เอื้อต่อการเรียนรู้
ประเด็นที่ 8 เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV การฝึกอาชีพที่หลากหลาย เหมาะสมตามศักยภาพ เพื่อให้มีทักษะในการดำเนินชีวิต สามารถพึ่งตนเองได้
ประเด็นที่ 9 พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความสามารถ และทักษะที่ทันสมัย
ประเด็นที่ 10 การจัดการเรียนรู้และการวัดประเมินผล ที่มุ่งเน้นพัฒนาการตามศักยภาพผู้เรียนรายบุคคล เช่น การจัดทำแฟ้มสะสมงาน พอร์ตโฟลิโอ เพื่อพัฒนาความก้าวหน้าของผู้เรียน
ประเด็นที่ 11 พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว ประโยชน์ ประหยัด โปร่งใส และตรวจสอบได้